สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการจัดทำบัญชีและก็ภาษีของบริษัทจำกัดค่ะ เลขทะเบียนนิติบุคคลนะคะ ที่กล่าวไปแล้วว่าจะได้มา สิบสาม หลักเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรด้วย แล้วก็การจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ เมื่อจดแล้วนะต้องพิจารณาประเภทของภาษีที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ถามว่าทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าผู้ประกอบการนะคะ ควรขอคำปรึกษาจากผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษี เพื่อจะดำเนินการวางแผนภาษีตั้งแต่เริ่มต้นประกอบกิจการเลยนะคะ เพื่อความเข้าใจธุรกิจของเราเอง แล้วก็เพื่อจะได้ประหยัดภาษีด้วยนะคะ สามารถดำเนินกิจการและบันทึกค่าใช้จ่ายได้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีบทลงโทษแล้วก็ความเสียหายที่ตามมานะคะ เพราะฉะนั้นควรจะมีการวางแผนตั้งแต่ต้นค่ะ ประเภทของภาษีนะคะ สองส่วนหลักๆก็คือภาษีทางตรงกับภาษีทางอ้อม สำหรับภาษีทางตรงนะคะ เป็นภาษีที่ผู้เสียภาษีจะต้องรับภาระไว้เองทั้งหมด ก็คืออย่างเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แล้วก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ภาษีทางอ้อมก็คือภาษีที่ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระให้กับผู้อื่นได้ เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีศุลกากร แล้วก็ภาษีสรรพสามิตค่ะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ก็จะมีด้วยกัน หก กลุ่ม ตามที่แสดงไว้ในสไลด์นะคะ ก็คือนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของไทย นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ แต่ว่าเข้ามาทำกิจการในประเทศไทยนะคะ รัฐบาล องค์การของรัฐบาลต่างประเทศ นิติบุคคลอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศ ดำเนินกิจการเป็นทางการค้าหรือหากำไร ต่อมาก็คือกิจการร่วมค้านะคะ แม้แต่มูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้นะคะยกเว้นแต่ว่ารัฐมนตรีประกาศให้เป็นองค์กรหรือสถานสาธารณกุศลค่ะ สุดท้ายก็คือนิติบุคคลที่อธิบดีกำหนดและได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรี และประกาศในราชกิจจานุเบกษาถือเป็นนิติบุคคลตามประมวลรัษฎากรจะต้องมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ การจัดทำบัญชีและภาษีของบริษัทจำกัดนะคะ เริ่มเมื่อไหร่ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่จดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดนะคะมีกฎหมายบังคับเอาไว้แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการจดทะเบียนปั๊บเนี่ยจะต้องดำเนินการทันทีค่ะ การทำบัญชีนะคะก็จะมีการทำบัญชีรายวัน บัญชีแยกประเภท บัญชีสินค้า และก็บัญชีอื่นๆตามความจำเป็น ซึ่งจะต้องดำเนินการตั้งแต่วันที่จดทะเบียนเป็นบริษัทค่ะ การจัดทำบัญชีนะคะ อันนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เราจะต้องจ้างผู้ทำบัญชีหรือว่าอาจจะให้พนักงานบริษัททำก็ได้นะคะ หรือจ้างสำนักงานที่เขารับจ้างทำบัญชี แต่นะคะ บุคลากรเหล่านี้จะต้องจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการบัญชีหรือเทียบเท่า ยกเว้นนะคะ มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาท สินทรัพย์รวมไม่เกิน สามสิบ ล้าน รายได้รวมไม่เกิน สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้านบาท สามารถให้ผู้ที่จบไม่ต่ำกว่าอนุปริญญาหรือปวส ทางการบัญชีหรือเทียบเท่าเนี่ยเป็นผู้ทำบัญชีให้ได้ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปิดบัญชีครั้งแรกนะคะ ให้ดำเนินการภายใน สิบสอง เดือน และปิดบัญชีทุกรอบ สิบสอง เดือน ตั้งแต่วันที่ปิดบัญชีครั้งก่อน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากสารวัตรใหญ่บัญชี หรือสารวัตรบัญชีให้เปลี่ยนรอบบัญชีได้ โดยที่งบการเงินนะคะ จะต้องได้รับการตรวจสอบและแสดงความเห็นจากผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นรายละเอียดที่จะต้องมีการวางแผนไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ การเก็บรักษาบัญชีนะคะ แล้วก็เอกสารประกอบการลงบัญชีต่างๆเนี่ยค่ะ จะต้องเก็บไว้ที่ทำการ สถานที่ผลิต หรือว่าเก็บสินค้าเป็นประจำ หรือสถานที่ใช้เป็นที่ทำงานประจำไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับตั้งแต่ปิดบัญชีนะคะ ถ้าบัญชีหรือเอกสารประกอบสูญหายหรือว่าเสียหายเนี่ยจะต้องมีการแจ้งให้สารวัตรใหญ่บัญชี หรือสารวัตรบัญชีนะคะ ทราบภายใน สิบห้า วันตั้งแต่วันที่เราทราบว่ามีการสูญหายหรือว่าเสียหายค่ะ